ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับน้องต่ายนะคะ วันที่ 21 เดือน 8 2566 นะคะ มื้อนี้ต่ายจะพามาเก็บไข่แมลงทับนะคะ นี่แมลงทับที่เฮาฮองไข่ไว้ แต่ว่าบางตัวมันก็ไข่นะคะ ไข่ในดิน บางตัวก็บ่ไข่นะคะ นี่ก็มันตัวอาทิตย์หนึ่ง ให้มาเก็บไข่ แต่ก็สิเอามาฟักคือจั่งไข่ตั๊กแตนเนี่ยค่ะ ลองฟักเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะคะ จะเอามาเลี้ยงไว้จั่งซี้ ใส่แบบนี้ไว้ เดี๋ยวจะลองเก็บอยู่ข้างบนก่อนนะคะ แต่บ่รู้มันสิฟักแบบใดเนาะ ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง บ่ลองบ่รู้ อันนี้ส่วนมันก็ไข่อยู่เทิงนี่ ลางคนสงสัยเด้อค่ะว่า มันไข่ออกแล้ว มันโตใหญ่แล้วมันตายบ่ มันตายเด้อค่ะ แม่พันธุ์มันตาย แต่เอามาลองเลี้ยงเบิ่ง เพราะเพื่อศึกษาว่าวัฏจักรของมันจะเป็นจั่งใด วันนี้ในดินก็มีเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวจะลองขวดเบิ่ง มันแทงเข้าไปลึกบ่ มีหลายบ่เนี่ยค่ะ มีก็มีดำๆเลยค่ะ นี่ ไข่มันเข้าไปในดิน แทงตูดเข้าไปในดิน คือตั๊กแตนนี่มาค่ะ ก็หลายอยู่เด้ ไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนี่ มันก็สุมเนาะค่ะ นี่เด้ โอ้ มันก็แทงเข้าไปลึกคือตั๊กแตนอยู่ตัวค่ะ นี่นะคะ ถ้ามันไข่เข้าไปในดินแล้วมันก็สิเป็นสีดำเนาะค่ะนี่ หรือว่าสิเอาใส่ทรายไว้เลยบุ อบเอา แต่ว่าทรายมันก็หนัก โอ้ หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่ มันแทงเข้าไปไข่จั่งซี้ นี่ค่ะ ก็ถือว่าลึกพอสมควร แต่ก็คิดว่ามันจะบ่ไข่เนาะค่ะพี่ ก็เป็นวัฏจักรของมันเนาะค่ะ เป็นจั่งใดมาจั่งใด แต่ก็ลองขวดเบิ่งนะค่ะ แต่ย้านมันบ่ไข่ ผลปรากฏว่าไข่ลึกพอสมควรนะคะ มันก็ไปอยู่ใต้ดินเนาะ ตามธรรมชาติค่ะ อันนี้แต่ก็ฮ้องว่าลึกอยู่ โอ้ ลึกอีหลี มันค่ะ แทงตูดลงไปลึกคัก แสดงว่าต้องได้เอาออก ขวดแล้ว คุณค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไข่ มันจะเป็นสีดำ มันจะขวดเล่นๆ เบิ่งว่ามันจะไปไข่ไสซั่นเดะ เห็นบ่ค่ะ เออ มันก็หมู่ไข่อยู่เทิงๆ ก็ไข่ใหม่ๆ โอ้ เพียค่ะ มันก็ถือว่าโอเคอยู่ ว่าสิเอาขึ้นมาฟักเองมันสิคือบ่น้อ ไข่อยู่ลึกแท้ เดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขวดไข่ก่อนค่ะ แล้วจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะคะ